ว่างหลวงตาว่าง วันนี้ถึงวันที่สิบมั้ง ถึงวันที่สิบสาม หรือเท่าไหร่นี่แหละ ก็เลยอยู่เต็มที่พักผ่อนหน่อยเนาะ เออ <coughs> งาน นัดพบผู้ใฝ่ธรรม อาจารย์สมภพโชติปัญโยหลวงตาก็ได้ ไป ที่จริงอาจารย์สมภพโชติปัญโยเนี่ยนะ เป็นพระองค์หนึ่งที่หลวงตาเคารพนับถือเนาะ ถือว่าเป็นองค์สำคัญองค์หนึ่งเนาะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระนิมนต์หลวงตา ไปวันรูปหล่อนัดพบผู้ใฝ่ธรรมที่คำตะก้า อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะแจ้งฎีกามาอีกทีหนึ่งเนาะ หลวงตาก็ถือว่าได้ตอบแทนท่าน ตอบแทนที่ เป็นครูบาอาจารย์เนาะแต่ไม่ใช่อาจารย์หลวงตาหรอกแต่ว่า ตอบแทนธรรมะคุณธรรมของท่าน เนาะ ก็ยินดีเนาะสำหรับ วัดพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เรา มีความ สนใจใฝ่ธรรมจริงๆเป็นผู้เชิดชูผู้มีคุณธรรมเนาะ นะ คนที่มีคุณธรรมย่อมมีน้ำใจมีเมตตา ฮะ ย่อมเป็นผู้สงบสุขนะ เป็นผู้สงบสุขไม่ใช่ผู้ร้อนรน นะ เออ <coughs> ทุกวันนี้ เอ่อประเด็นหลายๆอย่างที่เราดูข่าวดูทีวีดูอะไรใน YouTube ก็ตามใน Facebook ก็ตามก็จะเห็นว่า ความ ร้อนรนความเป็นอคติ เนาะ ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆเนาะอืม อ่า แม้แต่เรื่องของศาสนา หลวงตากลับว่าเป็นเรื่องดี ที่มาถกกันก็จะเห็นความโง่ ความโง่ที่แสดงออก อ ของนักบวช เนาะ เอาผู้เอาความไม่มีปัญญาก็แล้วกัน ผู้ไม่ฉลาด ที่แสดงออกนะ ถ้าเราตั้งธงเป็นอคติ แต่ต้น เราก็จะไม่เกิดปัญญาเราก็จะมีแต่โทษเห็นไหม อ่า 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 ที่ต้องไปไล่ล่าไปตำหนิตีเตียนนะนะมันจะประกอบด้วยความเป็นกรรม ทางมโนกรรมและก็แสดงออกทางวจีกรรมกายกรรม เราก็จะเห็นเป็นธรรมะ เออ หลวงหลวงตาว่า คนโง่ก็แสดงออกโง่ ฮะ อ่า อ่า ไม่รู้อะไรนักนะอ่ะ เห็นโยมเขามาพูดธรรมะเห็นเขามาพูด อ่ะ โยมเนี่ยเขาปฏิบัติธรรมก็มีแต่โยมนี่แหละมาเลี้ยงพระ ไม่รู้จะรังเกียจอะไรเขานักหนา เนาะ คนเรามันมีปัญญาอยู่หรอกที่จะ รู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่ว จริงไหมล่ะ เขาจะฟังอะไรเขาก็รู้จักแยกแยะอยู่หรอก ฮะ จริงไหมล่ะ อ่าใครพูดมันก็เกิดประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ถ้าเรารู้จักไม่มีอคติแต่ต้น ฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยมพูดเนาะ ต้องทราบว่าโยมก็พูดดีนะอ่า เห็นเขานำพากันไปทำความดีความงาม จริงไหมล่ะ <coughs> ทีนี้เขาก็จะมองพระ เจ้าพระสงฆ์เนี่ย ถือว่าเป็นอคติก็ได้ จริงไหม แต่สำหรับหลวงตาแล้ว ก็มีแต่โยมนะ หลวงตาว่าสร้างวัด ใส่บาตรอยู่เนี้ยนะ บางทีพระเราก็หลงตัวเองนะก็มีนะ เพราะความไม่ฉลาด ขาดปัญญาเนาะ เออ เบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็บั้นปลาย เนาะ หลวงตาเห็นแล้ว มันโง่ขนาดอะไรขนาดนั้นนะพระก็ โง่มากๆที่ไปแสดงอาการออกให้คนเห็น <laughs> นี่เขาเรียกว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปอวดฉลาด คนโง่เขาเรียกอวดฉลาด หลวงตาเคยพูดว่าเมื่อไหร่รู้ว่าตัวเองโง่นะเริ่มฉลาดแล้ว นะ อ่า เนี่ยเขาเรียกว่าหลงว่ารู้ นะ หลงว่าตัวเองเป็นบัณฑิตคนโง่คนพาลหลงว่าตัวเองเป็นบัณฑิตเนาะ อ่า หลวงตาเห็นแล้วก็ดูแล้วก็สบายดูแล้วมันชี้ชัดได้เห็นว่ามัน พระโง่ๆอย่างนี้ก็มีเยอะอยู่ในประเทศไทย <laughs> พระเดี๋ยวนี้เป็นหนี้โยมเยอะ มีพระอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่เป็นหนี้ คือพระอริยะไม่เป็นหนี้ กินข้าวคนอื่นไม่เสียข้าวสุก พวกนี้ไม่มีหนี้ แต่พวกที่มีหนี้อยู่ให้ระวังนะ พวกที่ยังคล่องอยู่เนี่ยระวัง ระวังจะติดหนี้โยมสะสมเป็นเปรตเป็นผีไป เนาะ เออ พระ ไม่ได้ปฏิบัติบางทีก็เนาะ ไม่ได้นำอย่างนี้ศาสนาเรา เอามาใช้แค่เป็นพิธีกรรม เป็นประเพณี นิยมเนาะ ศาสนาอันทรงคุณค่านี้ธรรมะอันทรงคุณค่านี้คำสอนอันทรงคุณค่านี้ กำลังจะถูกลบเลือนไป นะ ลืมไป นะ เพราะอะไร เพราะความเข้าใจผิดหรือเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ นะ ว่าการเทศการสอน การรู้ธรรมะ นั่นแหละคือจบอยู่แค่นั้น ไม่ได้นำเอาความรู้นั้นมาลงมือทำ นะ หรือลงมือปฏิบัติ มันก็เลยไม่เกิดผลก็เลยหลงอยู่กับความรู้นั้น นะ อ่า เลยไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวเองเลยเนาะเสียเวลา ที่เกิดมา พบพระพุทธศาสนาพบคำสอนอันประเสริฐนี้เนาะ เห็นไหม มันก็น่าเสียดายน่าเวทนากับคนคนอย่างนั้นนะเนาะ ไม่ได้โกรธเขาหรอก นะ เห็นแล้วก็ รู้สึกว่า สงสารนะเนาะ ที่ที่ที่เสียเวลา นะเสียเวลา ใช้เวลาชาตินี้ หมดไปเฉยๆซ้ำก็ยังทำลายตัวเองอีกเนาะ อ่า อ่านี่เขาเรียก บวชตามเพื่อนบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกสนานบวชตามประเพณีไม่ได้บวชหวังเพื่อจะ ออกจากทุกข์เลย นะ หลวงตาเห็นโยมเนี่ย ปฏิบัติเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหนะ เดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยบางทีนะเห็นไหม เขาทำ นะ เขาน้อมนำเอา ธรรมะลงมือทำเนี่ย ยิ่งกว่า มีความ ภาคเพียรยิ่งกว่าพระภิกษุที่มาบวชด้วยก็มีนะ ไม่ได้ว่าพระภิกษุไม่ไม่ปฏิบัตินะบ้างก็มีเนาะ แต่โยมเขา ทำเนี่ยบางทีหลวงตาเห็นแล้วโอ้โหรู้สึก ฮะเห็นโยมเขาปฏิบัติ นะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ส่วนพระเรานี่อหังการสมมุติสงฆ์เนี่ย บางที เป็นอัตตายิ่งเพิ่มอัตตาทำที่จะมา ทำลายอัตตาลดอัตตาเนาะ ฮะ อ่า มันมีสองแง่สองมุมเสมอ เนาะ ยิ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้ศาสนาเราเนาะ ก็ยังทรงคุณค่าอยู่หลวงตาว่าธรรมะคำสอนพระเจ้าไม่เคยล้าสมัย อีกกี่ล้านปีอีกกี่ล้านภพล้านชาติธรรมะก็ยังมียังไม่ล้าสมัยมีแต่คนนี้แหละล้าสมัย มีแต่จิตใจคนนี้แหละล้าสมัยเนาะ อ่าเสื่อมลงศาสนาไม่ได้เสื่อมหรอกเนาะ มีแต่จิตใจคนนี้แหละเสื่อมเนาะ อ่า สำหรับ พ่อใหญ่แอลไปดู ฟืนดูอะไรด้วยเด้อ เออ อ่าหลวงตาเคยพูดว่าแม่ชีตายสองพระตายหนึ่งเนาะ มันค่อยสมดุล <laughs> เพราะแม่ชีเยอะกว่าพระไง คืนนี้เราก็จะ ไปไลฟ์สดที่ศาลาสิ้นลมเนาะเออ แล้วก็ ไปเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยด้วยผู้มีความ <laughs> รับผิดชอบเนาะ เพราะว่าเราจะไป แสดงธรรมไปดูธรรมะที่เขาแสดงให้เห็น ว่า เมื่อคืนนี้ นี่เอาเอาศพงานศพนี่แหละแสดงธรรมะนี่ธรรมะของแท้ เนาะ การเกิดแก่เจ็บตายแท้ๆเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ ฮะ เห็นไหม อ่า แค่สิ้นสุดของลมหายใจมันก็ตายแล้ว เห็นไหมดีนะ ได้ยินว่า ตอนใกล้จะตายเนี่ย กลับดึงกลับมากับลมหายใจไง ฮะ ตายแบบแซบๆ ไม่ทุรนทุรายมันอยู่ที่ลมหายใจหมดแหละเนาะ ยังไงวันนี้ ก็เป็นวันศุกร์ ศุกร์ทั้งวันนะวันนี้ นะ โอ้พักก็นั่งเต็มเลยเนาะ อ่ะ <coughs> พอกันนั่งไม่รู้ไม่พอไม่พอก็ขยับเอากันเด้อ เพราะว่ามันต่อไม่ได้อีกแล้วล่ะ หมดแรงแล้ว แก่แล้ว ไม่ใช่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะ มันไม่ใช่เพียงตัวเลขมันแก่ไปจริงๆนะ ฮะ แต่เมื่อคืนนี้เขาบอกว่า โอ้เห็นแต่ใน โทรศัพท์เห็นแต่ใน YouTube พอมาเห็นตัวจริงนี่ยังหนุ่มอยู่เลยว่างั้นเขาว่า <laughs> เออ อ่ะ แล้วก็ดูดีตั้งก่อนอยู่ข้างในเลยเขาว่าอย่างเงี้ย หลวงตาเลยฮึกเลยเมื่อคืนฮึกของนั่ง นั่งพูดอยู่ชั่วโมงกว่าคิดดูสิไม่รู้สึกตัวเลยเพราะเขายกย่องยกยอเขาหน่อยเป็นคนชอบยอมั้งกลัว ชอบยกชอบยอ แต่เห็น คนที่เมืองอุบลและใกล้เคียงเนี่ยเข้าไป นั่งฟังเป็นระเบียบเรียบร้อยขาวเต็มลานวัดเลยเนาะ เมื่อคืนนี้เยอะจริงๆเนาะ หลวงตาเลยว่าโอ้ยเนาะอนุโมทนาสาธุการ นี่ด้วยอานุภาพเดชของพระบรม สารีริกธาตุเนาะ ด้วยเดชฤทธิเดชของพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ เนาะ ทำให้ สาธุชนเมืองอุบลเนี่ยนะ จิตใจร่มเย็นเป็นสุขเนาะ ที่ได้ไปกราบไปไหว้เนาะ ได้ทำบุญทำทานทำให้ครบเลยละเมื่อคืนนี้เนาะ การศีลภาวนา บูชาอันเลิศก็คือการปฏิบัติบูชายิ่งกว่าบูชาอะไรทั้งปวงคือการประพฤติปฏิบัติเนาะ อ่า ทีนี้ก็หลวงตาก็ ว่างงาน ว่างงานอยู่หลายวันทีเนี้ยได้พักได้อยู่วัดมั่งเนาะ เออ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันพ่อแห่งชาติเนาะ ปีหนึ่งก็รักพ่อวันเดียวนี่แหละนะ เออนะ <laughs> เมื่อวานนี้แม่ชีรวบรวมเงินได้ตั้งทั้งแสนห้านะวันพ่อเนี่ยกูอยากให้มีวันพ่อหลายๆวันอยู่ อ่ะ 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 หลวงตาก็ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่พ่อมากเท่าไหร่ได้ทำหน้าที่อย่างอื่นมากกว่าเนาะ อ่า เอาถือว่าได้ทำหน้าที่ได้นิดหน่อยก็ ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้วันที่หก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเนาะ ฮะ นี่ ศีลธรรมนี่แหละเป็นสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ เมื่อคืนนี้ ก็มีไปนั่งปุ๊บก็มีคนอาราธนาขอศีล ฮะ ขอกันทุกเช้าขอกันทุกเย็นเนาะ รู้สึกยากจนเหลือเกินศีลนี่ขาดแคลนเหลือเกิน เนาะ โดยไม่เข้าใจนี่แหละจะจะพูดว่าศีลพระปะตะปามาสก็ได้ เพราะไม่เข้าใจในศีล นะ เออ ศีลเนี่ย อ่ะ ไม่จะไปขอกับใครก็ได้ถ้าเราไม่ประพฤติผิด ไม่ประพฤติในความชั่ว อ่ะ อ่ะ ดำรงตนอยู่ในความดีตั้งมั่นอยู่ในความดีนั่นศีล ฮะเรียกว่ากุศลเนาะ เพราะฉะนั้น นะ ศีลเนี่ยนะเป็นของดีเป็นของเลิศเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้เราไหลไปสู่โลกที่ชั่ว เห็นไหมในโลกในทางเสื่อม เนาะ ไม่ไปขอกับใครก็ได้เนาะ แค่เรา ตั้งมั่นอยู่ในความดีในกุศลกรรม เนาะเรียกว่าศีล เนาะ เพราะฉะนั้น ถึงจะไปขอ อ่ะมันก็ให้กันไม่ได้ นะ อ่า เรียกว่าเป็นประเพณีนะ เออ ประเพณีเนาะ อ่า เรียกว่าเป็นพิธีกรรมเฉยๆเนาะ แต่เนื้อจริงๆแล้ว ศีลเนี่ยขึ้นอยู่ที่นอนอยู่บ้านก็มีศีลถ้าเราไม่ทำความชั่ว นั่งอยู่เถียงนา มันก็มีศีลถ้าเราไม่ทำความชั่ว เพราะฉะนั้น ผู้ดำรงตนอยู่ ในความไม่เบียดเบียนนั่นแหละเรียกว่าผู้ทรงศีลผู้มีศีล นะ เมื่อศีลธรรม อยู่ในตัวอยู่ในใจแล้ว ย่อมคุ้มครองไม่ให้ไหลไปสู่โลกที่ชั่วที่ต่ำ เนาะ และทีนี้ก็พัฒนาพัฒนาขึ้นมาอีกนะ อ่า คืออธิศีล คือจิตใจเนี่ยมีศีลเรียกว่าอธิศีล นะ เมื่อมีศีล ก็มีธรรมก็จะเห็นธรรม เห็นโทษนะ ของกรรมของการกระทำ เห็นแจ้ง นะ ในกรรม นั่นเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา นี่เป็นลำดับลำดาขึ้นเป็นอย่างนี้ ฮะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรานะชาวพุทธเนี่ยนะ ให้ความสัมพันธ์กับใจตัวเองกับเรื่องของตัวเองนั่นคือ เรื่องของศีล เนาะ สีเลนะสุคติงยันตินะ ศีลนำไปสู่ความสุขเห็นไหม สีเลนะโภคสัมปทาศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติเนี่ยศีลนำไปสู่นิพพาน เนาะ เพราะฉะนั้น เพื่อดำรงตนอยู่ตั้งมั่นอยู่ในตรงนี้แล้ว ความพัฒนาเข้าไปสู่ความเป็นอริยะก็ง่ายขึ้นเป็นลำดับลำดา นะ เพราะฉะนั้น นะ ขอให้พวกเราประพฤติ นะปฏิบัติ มีสติ เนาะ สตินี่แหละ เป็นตัวสำคัญความรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยความไม่หลงลืมตัว เนาะ อ่า ไม่ต้องไปไล่อะไรก็ได้ไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะสักชื่อก็ได้เพียงแต่รู้สึกตัว รู้น้อยไม่เป็นไรขอให้รู้สึกตัวเนาะมีสติอยู่ในตัวอยู่ในกายเนาะ อานาปานสติเนาะที่พระพุทธเจ้า นำมา นะ มีคุณค่านับอเนกอนันต์เนาะ เออไม่จำเป็น นอนดูก็ได้เพราะตอนนอนเราก็หายใจอยู่ นั่งก็ได้ ขอให้มีสติรู้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แค่นี้เรียกว่าอานาปานสติ นะ อ่า อ่านี่แหละคือความเพียรเมื่อมีสติก็มีความเพียร เมื่อเราขาดสติเมื่อไหร่ความเพียรก็ขาดลงตอนนั้นเนาะ เออในทางปรมัตถธรรมแล้ว ตัวเดียวเนี่ยมันพอ ฮะ สตินี้แหละคือพุทธะ เมื่อเรามีสติเหมือนเราเดินเข้าใกล้พระพุทธเจ้าทุกก้าวทุกก้าว นะ อ่า ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรมากหรอกสอนเรื่องทุกข์ และเหตุของทุกข์และวิธีดับทุกข์เนาะ เออ เราก็หาวิธีที่จะเข้าไปหาทุกข์ นะ อ่า และรู้แจ้งในทุกข์นั้นในรู้แจ้งในเหตุของทุกข์นั้นก็พอไม่ต้องไปรู้ชื่อของธรรมะ นะอย่าเสียเวลาอยู่เลยเนาะ เออ ไม่ต้องไปไล่ศีลแปดศีลห้าศีลสามร้อยยี่สิบเจ็ดหรอกรักษาใจตัวเดียวนะมันพอเลย เนาะ เออ อ่าเห็นแล้วก็ เออ น่าสงสารอยู่ อ่ะพยายามจากอ่ะทุกวันนี้เอาธรรมะมาทิ่มแทงกัน ฮะ อวดผมรู้ด้านปรัชญาญาติจาวิทยาด้านโวหารเนาะ ฮะ ไม่ได้ลงมือธรรมะ ไม่ลงมือทำเอาเลยเนาะ เมื่อเรามีศีลมีธรรมะลงมือปฏิบัติแล้วเราจะรู้แจ้ง นะ รู้แจ้งในตัวนะไม่ใช่ไปรู้คนอื่น อันนี้โอ้โหไปจับผิดคนอื่นเนี่ยถือว่าผิดมหันต์เลยนะ ในทางปฏิบัติเขาเรียกส่งจิตออกนอก นะ ไปจับผิดคนนั้นดีคนนี้ชั่วคนนั้นผิดคนนี้ถูกเนี่ยไม่ได้จับผิดตัวเองเลยไง นี่เรียกว่าดูข้างนอกเป็นสมุทัย ถ้าดูข้างในเป็นมรรค คือรู้สึกตัวนั่นแหละ จะเห็นเลยความร้ายกาจของความคิดเนี่ย นะ ของตัวเราเองเนี่ย ความคิดของเรานี่แหละอ่ะ อ่ะ ลากจูงเราไปเป็นสิ่งโน้นสิ่งนี้อยู่ ไปหาผิดหาถูกหาแต่ปัญหาให้ตัวเองก็คือความคิดนี่แหละ นะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้เท่าทันความคิดของตัวเราเองนั่นเป็นอันใช้ได้ นะ ส่วนเวทนา เราก็จะเห็นแจ้งว่ามันเป็นแค่ อาคันตุกะจรไปจรมาเกิดเกิดดับดับอยู่ไม่ว่าทุกข์หรือสุขหรือไม่ทุกข์ไม่สุข อ่ะ มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้นะ อ่า แล้วก็ วันนี้ อ่า วันที่หกเนี่ย อ่ามีแม่ชีบวชใหม่บวชได้ห้าชั่วโมงก็ตายว่างั้นยังดียังได้บวชเนาะ เออ อ่าหลวงตาก็วัดร่วมกับพวกเราทุกคนเป็นเจ้าภาพ อ่ะชาวชาวภารกิจที่อ่าอ่าศาลาสิ้นลมเนาะ อ่า เมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยโอ้ยเนาะ อ่า ไม่สบายใจเวลา อ่า คิดไปถึงว่าเออถ้าแม่ชี พระเราตายเนี่ย จะไปเผาตรงไหนเมื่อก่อนคิดอยู่ตอนนี้เราพร้อมอยู่เนาะรีบๆตายเลยนะ เออ <laughs> พร้อมอยู่เนาะ <laughs> เผาวันละสองศพก็ได้อยู่เนาะ <laughs> ตายเสียอย่าอยู่เลยเนาะ อ่า อยู่ไปมันก็ เปลืองน้ำ เนาะ ตายอยู่กับลมหายใจนี่แหละเนาะตายอยู่กับศีลกับธรรมนี่แหละมันถึงเป็นนักรบ นะ อ่าเป็นลูกของตถาคตเนาะ อ่า กุลบุตรกุลธิดาเนาะ ไม่หวั่นความตาย เนาะ อ่าหวั่นแต่ความไม่ดี นะ เราไม่ได้กลัวเลยความตายเนี่ยกลัวแต่ศีลไม่มี ธรรมไม่มีในใจเนาะถ้ามีศีลมีธรรมแล้วโอ้ยอาจหาญมาก จิตใจไม่ได้กลัวกลัวเลยเนาะ เออ